ขนมจีนแกงเขียวหวานพี่น้อง มา ใส่แบบนี้ ฉันจะพากินเด้อ มันกินได้ค่ะ ใส่ น้ำปลาร้าเยาะน้ำปลาร้าร้านยาพี่น้อง ไม่หวานไม่เค็มไม่คาวนัวอุ้ยตุย โอ้โห อย่างนัวเลย หอมปลาร้า ผักเต็มถาด สะเดาก็มาพี่น้อง สะเดาดิบเด้อค่ะนี่ โอ้ย มันแตกเนาะ ดอกมันแตกไหมหรอ สะเดาดิบ ชะอม อื้อหือ แซ่บ แกงใส่ไก่ ไก่ติดกระดูก อื้อหือ ไปร้านไทยมาแกเอ่ย ได้พักไทยแม่ เอาอย่างสะออนเลย กว่าจะได้กินแกเอ่ย บ้านก็อยู่ไกลร้านไทยไม่หรอ ต้องไปอีกจักจังหวัดหนึ่ง อืม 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 อยากได้เพชรเพิ่ม ใส่เป็นเม็ดแบบนี้ <laughs> อื้อหือ อืม อืม ปาด แซ่บ อืม อืม แรดิซ่า อืม นี่นัวๆแบบนี้โอ้มันไม่เค็มหรอกพี่น้อง กำลังดีเลยจ้ะนัวอุยตุย วิธีการสั่งนะคะ ฉันจะแนะนำเด้อค่ะเด้อ ช่องของฉันมันติดตะกร้าไม่ได้เนาะค่ะเนาะ TikTok ต่างประเทศติดตะกร้าไม่ได้เนาะค่ะสั่งสั่งสินค้าก็ รบกวนกดปุ่มติดตามเนาะค่ะแล้วก็กล่องข้อความมันจะขึ้นนะคะนะ ถ้าเป็น TikTok ถ้าจะสั่งสินค้ากดปุ่มติดตามแล้วก็ข้อความมันจะขึ้นแล้วก็ทักข้อความมาได้เลยจ้าไม่ว่าจะเป็นปลาร้าหลานยาหรือว่า กาแฟ เค เค Coffee เด้อจ้าเด้อสั่งทางข้อความค่ะหรือไม่ก็ทาง ไลน์ ไอ ดี หรือว่าทาง Facebook เนาะค่ะเนาะ นี่ แบบนี้แกเอ้ย ใส่ได้เกือบทุกเมนูปลาร้าจ้ะ หอม กำลังอ่อนๆเลย สะเดา นี่ อืม ขมๆเนาะสะเดากินดีแท้ นี่ โอ้โหแนวอร่อย ชะอมนี่มันมีหลายพันธุ์นะพี่น้อง พันธุ์ที่มีหนามก็มีนะคะไอ้พันธุ์นี่ไม่มีหนามจ้ะ ที่บ้านฉันปลูกที่โคราชนะมีหนามหนามปักเจ็บเจ็บ อืม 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 มันมันขมขมอร่อยดีแท้ มันขมไม่มาก อืม แซ่บจริงๆ